สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรายการ
เอ็ดดี้ไก่เบเบ
Revertkilled Gaming Channel นะครับ
มา
วันนี้เราก็มาอยู่กับ TrueMU อีกแล้วนะครับ
ไก่ เบเบ yes yes
วันนี้เราจะมาอ่านเอาชีวิตรอด
ไก่เบ
หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง กันนะครับ มา
เบ
อันนี้ก็
ได้เลยมา co-op co-op กันนะครับ co-op
อ่ะครับ co-op co-op เอ้ย
<laughs>
โอเคนะครับ
เฮ้ยขนาดเราไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดนะเนี่ยไม่ได้ปิด เอฟ หนึ่ง นะเนี่ยเรายังเรายังรู้ได้เลย
โอเคนะครับ ตัดไม้กันก่อน
โอ้โอ้โดโดโดให้หมด เอ้ยเอานี้มันไม้สูงเนี่ย
แล้วก็ ก็อันนี้ก็เป็น หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะครับ อันนี้ก็เป็นไบโอมไทกะนะครับ
เอาไว้นานไป
เออเดี๋ยวบอกชื่อไบโอมไปเลยดีกว่า
นี่เป็นนี่เป็น biome ไทกานะครับ แต่ไม่ใช่คือ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง เขามีอัปเดตใหม่คือ ตอนนี้ไทกะ ตอนนี้ไทกะได้เปลี่ยนใหม่เลยครับ ตอนนี้ไทกะ ถ้าอยากเป็นไทกะหิมะก็ต้องเป็นโคไทกะนะครับ
ใช่ครับ แล้วมันก็จะมีไบอีกไบโอมหนึ่งครับที่ผมโคตรชอบครับ
นี่คือไทกะ
อ้อยผิด
อะไร
คุณคุณจำไบโอมที่มันมีแพ็คแพ็กเก็ตไอซ์ได้ไหมครับ
อ๋อ สไปค์เหรอครับอุ้ยแปลกจังเลยครับอุ้ยตุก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 อะ
เออ สไปค์ครับส สไปค์ครับ ก็คืออันนี้นะครับผมยังกากาอยู่ครับ
ตุกอะ
ผมก็เลยต้องการช่วงเครื่องมือช่วยนิดนึงนะ โอเคปะ
กากเหรอ ฮะ โอ้ขอใจเธอหน่อย เองก็เปิดละ
นี่นะครับ เครื่องมือของผม
งั้นโอก
เข้าใจหรือยังครับ <laughs> เครื่องมือผม เย้เท
จริงเหรอ เอาโอ้เซ็งไม่ได้
อันนี้ก็เป็นต้นไม้ชนิดใหม่นะครับ ก็คือเป็นเฟิร์นปกตินั่นแหละครับ แต่มันจะสูงสองบล็อกนะครับใช้
แต่เป็นเฟิร์นขั้นสุดก่อนเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมปิด ผมปิดก่อนแป๊บนึง ผมปิดทูเมนี่ก่อนแป๊บนึง เฮ้ย โดอีก โอ้ไปแล้วนะ หนีหนี
ไปไหน
หนี หนี หนีความผิด
เฮ้ย ไม่เป็นไร เขาไม่ทำหรอกไม้หาได้เรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดเป็นแร่เนี่ย โดนแน่
ก็จะหนีความผิดไง เพราะเราจะโดทุกอย่าง
เฮ้ย อย่าเล่นอย่างนี้ดิ
ที่เรา
ขอร้อง
เออ รู้ก็ได้ก็ได้
เอาแบบพวกกันพวกกัน
ก็ได้
แบบเพื่อนกันแบบช่วยกันโคออฟ ก็รู้นี่ว่า
อุ้ย co-op co co-op มา co-op เกมอื่นดีกว่า แต่ว่ามันคงไม่ค่อยชอบ co-op co-op
เห็ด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 
Minecraft ทำไมไม้ spruce มันดำแปลกๆเนี่ย
สปรูซครับ สปรูซ
ช่าง ช่างหัว ช่างหัว
นี่นะครับ
ใช้มือต่อย
โคตร
ใช้มือต่อย
โอ้ยได้ไม้มาชุด
เนี่ยมันไม่ล้ม
ผมได้ไม้มาชุดครึ่งแล้วนะ
อันนั้นมันไม่ล้มทั้งต้นน่ะ
ไม่ใช่เลยมันต้องใช้ขวานเท่านั้น
อ๋อต้องใช้ขวาน
มันถึงจะลงทั้งต้น
โชว์ความโง่
เออโคตร
รู้เลยอ่ะ รู้เลยอ่ะ รู้เลยอ่ะ
รู้เลยว่าไม่เคยใช้ plugin แบบนี้ ก็อันนี้เซิร์ฟเปิดเป็นเซิร์ฟเวอร์ Bukkit นะครับ
แต่รู้สึกว่าก็นะ มัน
แล้วกูก็ต้องมาไล่เก็บ
ช่างแหลกเหลือเกิน มันช่างแหลกเหลือเกิน เฮ้ มันแหลกอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันเอาไม้มาให้หมด เป็นไปได้อยากเอาใช้เป็น biome jungle นะเนี่ย โอ้โห พอเจอต้นใหญ่ๆตัดปุ๊บเดียวได้ไม้เป็นชุดอ่ะ อย่างโกงอ่ะ
อันนะ
โตไม้หมด
อันนั้นมันแล้วแต่ World Generate อะ
มันเซิร์ฟมันไม่สามารถเซิร์ฟใส่สีได้ไหมเนี่ยเอ้ยเซิร์ฟใส่สีได้
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้ ไปแก้ในเซิร์ฟเวอร์ครับพอจี
ไม่มันตกแปลกๆเนี่ย
โอเคนะครับ
ตกจุงเบย
ก่อนอื่นเราก็ต้องมาตัดไม้ ตัดไม้ ตัด ตัดให้ได้เยอะๆตัดให้
ตัดไม้อะไรเรากำลังปลูกต้นไม้
ตัดให้ได้เยอะที่สุด เออ เดี๋ยว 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 อ้อ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากตัดไม้แล้วก็
อัพ อัพ เฮ้ย จะตัดไม้ดิ เฮ้ย เดี๋ยวเนยรักโลกเขาไม่ชอบ อื้อหือเนย
ขุดหิน
เนย เนยรักโลก
เดี๋ยวทำเหมืองตรงนี้นะ
แกแกทำ แกทำอาชีพเมนต์ด้วยเหอะ
จะทำบ้านใต้ดินไหม
แต่
ทำบ้านใต้ดินแล้วกันเนาะ
มัชรูม มัชรูม ทำบังเกอร์ไปเลยป่ะ โอ้โห เป็นบังเกอร์อะ บ้านบังเกอร์อะ
ยังไงวะอ๋อ
เคยทำป่ะ
ไม่เคย
อุ้ย เราเคย
ขับให้หน่อยดิ
เอ้ย
ถ้างั้นเดี๋ยวผม
บังเกอร์ใต้ดินหรือบังเกอร์ บังเกอร์บนพื้น
เอาใต้ดินดีกว่า ล็อบบี้ได้ด้วย เดี๋ยวผมทำเหมืองตรงนี้แล้วกัน
อ๋อ หลบที่พี่อ่ะ เดี๋ยวทำให้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว time to dig กัน time to time to dig
ตอนนี้ผมกำลังขุดเหมืองหินอยู่
เอ้ย มีที่ขุดไม้ไหมเอ้ย มี มีที่ขุดดินไม้ไหม
ไม่มี ไปครับเอาอีก
เอ้ย เอ้ย จริงเนี่ย แต่มันต้องหิน มา เดี๋ยวทำบังเกอร์ เดี๋ยวช่วยทำบังเกอร์
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นเหมืองเฉยๆ อันนี้เป็นเหมืองไม่เกี่ยว
งั้นเดี๋ยวเราทำบังเกอร์ให้
บังเกอร์ไว้ตรงไหนก็ได้นะ แล้วแต่เลย
เดี๋ยวเราทำที่ขุด เออ
อ่าฮะ
รู้สึก แหลกๆอ่ะ
อ่าฮะ
อุ้ยแหลกอ่ะ โคตรแหลกเลย เอานี่มาแล้วก็
ไม่รู้นะครับคือว่าเน็ตผมกากๆอยู่
นี่มา โอ้ เน็ตคุณกากและเน็ตผมไม่กากอ่ะ
อะเหรอ อัพลง YouTube สิบชั่วโมง
แต่ถ้า แต่ถ้าแต่ถ้าคลิป แต่ถ้าคลิปผมยาวเมื่อไหร่ปุ๊บ มันจะอัพนานทันที อัพเป็นวันอะใช้มันใช้เวลาเป็นวัน
<laughs> มัน มันจะกากทันทีนะครับ
ไม่กากเฉยๆมัน นี่ นี่ถ้าเน็ตกากอย่างคุณนี่ผม ผมรู้ได้เลยว่า ว่า ว่าอัพเป็นเดือนน่ะ
อะเหรอ ผมอัพสองชั่วโมงอะอะดิ คลิปยาวเท่าคุณอะ สองชั่วโมง
คลิปคลิปคุณสั้น
สั้นอะไรละสองชั่วโมง
คลิปคุณสั้น
เท่าคุณอะ
คุณ คุณกี่กิกก็พอ คลิปคุณกี่กิก
ไม่รู้ ไม่ได้ดู
เอาคลิปผมประมาณสิบ
คุณเท่าไหร่
ยี่สิบกิกได้อะ
อ๋อ อ๋อ ลืมไปตอนนั้นผม ผมอัด half size เฮ้ยแล้วครับ
ก็รู้ไง
เฮ้ยแต่คราวนี้ผมอัด full size แล้ว
เออ หาที่ทำดีๆกัน รู้สึกว่าต้นไม้
เออ
เออ ต้นอ่อนเยอะมาก
ไปเก็บมาเลย
ต้นออกตก ตกตุ่มเลย ตกตุ่มเลย ตอนนี้เนยรักเนยรักโลก
ตอนนี้น้องเนยรักโลก
โอ้ต้นไม้เต็มเลยอ่ะ โอ้โห
ตอนนี้น้องน้องเนยรักโลกกำลังโกรธ <laughs> ไม่ใช่ละ
ตัดต้นไม้
เฮ้ยเจอน้องหมูพิกกี้ด้วย
เอ้ย เก็บมันไว้ก็ได้นะ เอาให้มันมาผสม เฮ้ย นั่นมันไบโอมไทกาฮิล
ฮะใช่เหรอไทกาฮิวเหรอ
ก็มันเป็นภูเขาไง เป็นหุบเขาอะเราเห็นอะ เราเห็นไกลๆ คือเราปรับเป็นไฟล์อยู่ เอ้ย เราเจอน้องวัวละ คาวทิปเปอร์ น้องคาวทิปเปอร์ อุ้ย
ตัดไม้ต่อหิวอ่ะ
โอ้
หิวปะ
เกม
เฮ้ย
หิวจริงหรือหิวหิวในเกม
หิวในเกมหิวในเกม
อ๋อ นึกว่าหิวจริง
หิวจริงผมคงไปหาอะไรกินแล้วแหละตู้เย็นผมของกินเยอะเลยช่วงปีใหม่ ใช่ไหม
จริงเหรอโอ้โห
ก็ช่วงปีใหม่ของคนให้ของผมเยอะอะ
เรามีเราเรามี
แต่ยิง
เบอร์เกอร์ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล
เฮ้อ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล
อันเบอร์เริ่มอ่ะ รับรองกิน กิน กินคนเดียวรับรอง พุงเบอร์เริ่ม
จุก
พุงแตกเป็นชูชกอ่ะ
จุกแน่เลยมัน
เชื่อดิ พุงแตกเป็นชูชกอ่ะ
เอิม
เออ ตรงนี้มันก็มีบ่อน้ำ
อืม
เดี๋ยวนะ เอวารันนิ่ง เราว่านี่คงไม่ต้องอัดกันละ เราว่าการอัดมัน มันได้ปิดลงละ
ไปเถอะ
เราอัดไม่ได้แล้ว แกอัดต่อได้เหรอ
โอเคนะเอาก็เนี่ยอัดอยู่
เอ้า เฮ้ย แกก็อัดไป เราอัดไม่ได้แล้ว
อืมก็เรื่องของคุณผมไม่เกี่ยว
คลิปแต่ละคลิป สิบเจ็ดกิก สิบเก้ากิก ยี่สิบกิก โอ้โหกินอย่างเยอะ
ผมไม่ผมไม่รู้มันเรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของผม
ฉะนั้นให้คุณอัดไปเกือบ
มันชแนลคุณ
ชแนลผมคง
เออคุณครับ
แต่ละคลิปที่ผมอัพนี่ใช้ประมาณ โอ้โห อย่างเยอะอะ
เออคุณครับ ไม่เป็นไรหรอกครับผมเข้าใจเพราะผมยังผม คนนี้เขาไม่ได้ตัดต่อนะครับแต่ผมต้องตัดต่อและที่สำคัญตัดต่อนี่มันต้องใช้เวลาเรน render ครับ ก็คือ save เป็น เอ็ม พี สี่ อะไรประมาณเนี้ยครับ สองชั่วโมงแล้วครับ
หนึ่งสอง
สองสามชั่วโมงแล้วนะครับ
สาม สี่ ห้าหก
render ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยอัพแล้วกันคลิปนี้
สามสี่ห้าหก หนึ่ง สองสามสี่ห้าอยากได้บังเกอร์ใหญ่ๆหรือบังเกอร์เล็กๆที่มันอยู่ใต้ดินนะ
ก็ ไม่เป็นไร ใต้ดินมันขยายได้เรื่อยๆนี่ เหมือนเอ็มซี Dragon น่ะ
เออก็หมายถึงด้านบนอ่ะหมายถึงด้านบนอ่ะอยากได้เยอะๆหรือน้อย
ก็ไม่รู้แล้วแต่
เออเดี๋ยวเราต้องทำเป็นโครง มีทรายไหมไปขุดทรายให้หน่อยดิแจ้ จะมาทำแก้ว
ทำไมอ่ะ
มาทำแก้ว รู้จักรู้จักบังเกอร์ที่มันเป็นแบบ
แถวนี้ไม่ค่อยมีทรายอะ
มองจากด้านมองมองมองด้านนอกได้อะรู้สึกว่าเรา มันหิว
ผมก็หิว
<laughs> มันหิวในเกมนะเนี่ย วิ่งสงสัยวิ่งเยอะ อ้าว วิ่งไม่ได้แล้ว
นี่ไงผมเจอเพียบเลย
มีวัวอยู่ท่อนหนึ่งมีวัวอยู่ตัวหนึ่ง
ผมก็เจออีกตัวหนึ่ง ผมเจอพุ่มกุหลาบ
เพื่อ
เอามาตกแต่งบ้าน
แปล ตกแต่งตกแต่งบังเกอร์
เฮ้ย แล้วก็ผมผม
วัวเฮ้ยเราเจอวัวสองตัว แต่เราไม่มีวีดอ่ะ
เฮ้ยผมผมเจอ birch forest birch forest มันเป็น biome ใหม่นะครับ
คุณคุณคุณหา คุณหาอาหารก่อนเถอะ <laughs> นะ นี่ไทกะก็เป็น biome ใหม่นะแต่เป็นไบไม่ไม่เขาไม่เรียก
นี่นะครับ
biome ใหม่ดิ biome เก่านะแต่มันปรับปรุงครับ
เฮ้ย ผมเจอ sugar cane เดี๋ยวผมไปเอามาก่อน ใช่ปะเออ ใช่ด้วย
มันตอนนี้มันไทกะที่
ก็ตอนนี้ sugar cane มันก็อัปเดตนะครับ ว่ามันจะเปลี่ยนสีไปตาม biome ซึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดนี่อัปเดตเยอะมากๆ
ใช่ครับ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่อัปเดตเยอะสุดครับ
ใช่ค่ะ
เวอร์ชันไหน เวอร์ชันนี้มันอัปเดตเยอะมากอะแต่ขนาดโมจานยังย่อจนทางโมจางมันย่อ list list ที่อัปเดตอะจนมันน้อยกว่า หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า นี่อย่างเยอะอะ
อะไรหรอ
หนึ่งจุดห้า ไงอัปเดต หนึ่งจุดห้า อย่างเยอะอะ
ตอนนี้ผมกำลังโดพวกนี้มาอยู่ พวกต้นไม้
เนี่ยเรามากแล้วเนี่ย เอางี้ดีกว่า โห มันไม่ได้ มันสแลนฮิลได้อะ
เฮ้ย อย่า อย่าทับพิว คุณตคุณตบผมให้หน่อยดิ ตบให้ตายเลยอะ
ฮะ
ตบให้ตายเลย เฮ้ย ทำไมมัน
ก็ล็อกที่คออยู่
ทำไมมันไปแรงจัง
อยู่เฉยๆดิ
กันละ เออ
เย
โอเค ค่วามหิวเต็มแล้ว
แล้วเราก็ทำแล้วก็ทำป้ายหลุมศพให้เขาครับ
เดี๋ยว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 
เฮ้ย อย่าขุดออกดิ จะทำไม้กางเขน
เฮ้ย อย่า
<laughs> ยังไม่เสร็จอะ
เฮ้ยไม่ไม่ มันมันมี มี เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอไปขุดหินก่อน
ตรงเนี้ยแหละเป็นพื้นที่
ขออนุญาตนะครับ ใบเน็ตใบ ไม่งั้นมองไม่เห็น ผมมองไม่เห็นจริงๆ
มองไม่เห็นเหมือนกัน slash เดี๋ยวเราปรับเกมรูแป๊บหนึ่ง
หนึ่ง สอง
รู
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค ครบละ เดี๋ยวทำเตาเผา
แป๊บหนึ่งนะแอบ
ชิงตึก
เราก็จะมืดแบบนี้แหละ
โอเคนะครับ กำลังเผาอยู่
ก็นะครับหนึ่ง
โอเคนะครับกำลังได้ชาโคอยู่
Unknown command ถ่าย help for list of command ตึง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 หลบหน่อย
อ้อยอ้อยอ้อยเจ็บจุงเบย
หลบไปหน่อย
โอ้ยมันเจ็บจุงเบย
ทำโครงสร้างโครงโครงสร้างบังเกอร์
ทำไมไม่ใช้ไม้ล่ะครับ
ใช้ดินใช้ดินในทำทำเป็นโครงสร้างก่อน
เอาไปเลยนะไม้
จะได้จะได้รู้เรื่อง โอ้โห
เนี่ยไม้เอาไปคนละครึ่งเลยเดี๋ยวไปตัดต่อเฮ้ยทำไมขวานไม้อันนี้มันพังยากจังเป็นบั๊กบั๊กของใส่มันเป็นบั๊กของบั๊กกิจละมั้ง
ก็นะเออใช้ไม้ก็ได้ โอ้ ไม้สด
ไม้มันเอามาคราฟกันดีจะได้ไม่เปลือง
เดี๋ยวก่อนนี้เราใช้ไม้แปรรูปอยู่
ไม้ ก็ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยนะครับ
ก็นะ ก็ไม่รู้สินะ
เพราะคือบ้านบ้านผมคนเยอะอะแล้วเปิดทีวีดูกันประจำเลย
นี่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  แกพีทฟูอยู่ปะเนี่ย นี่มืดนี่ยังไม่มีมอนเลยสักตัว
ก็อืม peaceful มาเป็น easy แล้วแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเซิร์ฟเวอร์ปรับอะไรไว้หรือเปล่ามันก็คงมีต้องมันมันมันต้องมีอยู่แล้วอะทำไมมันจะไม่มีล่ะ
อะไร
ม็อบอะพวกซอมบี้อะไรเงี้ย
ไม่รู้สินะ
ไม่รู้สิเนาะก็ช่างมันเถอะมั้งก็ดีแล้วแหละว่าแต่ คุณล่ะ
F A L
คุณปรับ peaceful หรือเปล่า
แป๊บนึงดิ เดี๋ยวเปิดทูมินี่แป๊บหนึ่ง เอ้ามันดูตรงนี้ไม่ได้
อ้าว เอาทำไมมันเป็น false ล่ะ
ฮะ
gamerule ดู do mob spawning อะทำไมเป็น false อะ
ก็ไม่สินะ
gamerule do mob
Option Difficulty เราก็ยัง Easy อยู่
true อ่ะโอเคตอนนี้ม็อบก็จะอัด
เอ้า มีการมีการมีการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงกันเกิดขึ้น
ก็เป็น true ไงจะได้มีบีอะไรเห็นถามหา
มี creeper creeper
เห็นถามหา
ถามหา ถามหาอะไรแล้วไม่ได้ถามหา
ก็ถามว่าหาทำไมไม่มี
มอนพวกมอนเมินเนาะ
อืม
แล้วนะ
ทำไมมันไม่มีอ่ะ
อุ้ยตกก็ไม่สินะรู้สึกว่ามันจะมืดตลอดกาลเลยมะเนี่ย ดูพระจันทร์ดิมันไม่ขยับเขยื้อนเลย
เดี๋ยวทับ gamerule
เกมรูอะไรเยอะแยะเนี่ยเรารู้สึกเรา
do
เราจะ
daylight cycle true
อ้าวเซฟทูทู
อ๋อแสดงว่ามีคนมีคนไปปรับให้มันเวลาหยุดเดินแน่เลยมันก็เลยไม่มีม็อบเกิด
จริงเหรอ เฮ้ยมันตอนกลางคืนยังไงมอมมันก็เกิดนะ
ไม่ใช่เมื่อกี้มันยังไม่กลางคืนมันยังสอง
นี่กลางคืนอยู่
เออกลางคืนแต่อันนี้มันเพิ่งขึ้นนะ
เพิ่งขึ้นอะไรมันขึ้นแล้ว
ก็ขึ้นแล้วไงแต่มันเพิ่งขึ้น
นานแล้วด้วย มันนานแล้วด้วย
เออ ก็มันนานไงมันนานเพราะว่าเราไปหยุดเวลามัน
ก็ไม่รู้สินะ
เมื่อกี้
นี่บังเกอร์
เสร็จแล้วเหรอ
กำลังจะทำโครงสร้างมัน
หวังว่าจะไม่มีมอนเลยนะ
หวังว่าคงมันจะมีมอน
โหป่าราบเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องทุบ sapling พวกนี้ด้วยไม่งั้นเดี๋ยว
ใช่ไหม
เดี๋ยวมันโตเกะกะ
เอาเยกาเสร็จปุ๊บเราก็ตัดมันเลย เออ
ไปดูที่อื่น เดี๋ยวไปทำฟาร์มต้นไม้ดีกว่า
จะไปทำที่อื่นกันแล้วระหว่างนี้เราก็กำลังทำบังเกอร์
ก็จบคลิปเลยไหม
ยังแล้วแต่ท่าน
ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็บ๊ายบาย เย่
โอเย